สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว ประยุทธ์คลอดมาตรการเยียวยา จ่าย 3,500 บาท ลดค่าน้ำ ค่าไฟ อินเทอร์เน็ต ประยุทธ์ออกมาตรการช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 รอบใหม่ ลดค่าไฟ ค่าน้ำ เยียวยา แรงงานนอกระบบ อาชีพอิสระ เกษตรกรคนละ 3,500 บาท 2 เดือน วันที่ 12 มกราคม 2564 ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี วงเล็บครม.ว่าได้หารือกับนายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และสำนักงานนายกรัฐงบประมาณ สำหรับมาตรการช่วยเหลือประชาชนแบ่งเป็น 1. มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชน ลดค่าไฟเป็นระยะเวลา 2 เดือน ตามใบแจ้งหนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2514 สำหรับบ้านที่อยู่อาศัย หากใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือน ให้ใช้ไฟฟ้าฟรี 90 หน่วยแรก หากใช้ไฟฟ้าเกิน 150 หน่วยต่อเดือน ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าตามที่เงื่อนไขกำหนด สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจกรรมขนาดเล็ก ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรี 50 หน่วยแรก 2. ลดค่าน้ำประปาลง10%เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก ไม่รวมส่วนข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เป็นเวลา 2 เดือน ตามใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม 2514 ลดค่าเน็ตส่งเสริม Work from Home 3. ค่าอินเทอร์เน็ตโดยความร่วมมือของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม วงเล็บ DES คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ วงเล็บ กสทช.และผู้ประกอบการค่ายโทรศัพท์มือถือ มีมติจะเพิ่มความเร็ว ความแรงอินเทอร์เน็ตบ้าน และโทรศัพท์มือถือ ลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ใช้บริการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ดียิ่งขึ้น เพื่อสนับสนุนการทำงานจากที่บ้าน วงเล็บ Work from Home รวมถึงให้ประชาชนโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรี ไม่คิดค่า Data เป็นระยะเวลา 3 เดือน เยียวยา 3,500 บาท 2 เดือน 4. ให้เยียวยาทุกกลุ่มครอบคลุมอย่างเช่นที่ผ่านมา แรงงานนอกระบบ อาชีพอิสระ เกษตรกรเบื้องต้นพิจารณาวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ 3,500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา 2 เดือน พร้อมทั้งสั่งการให้กระทรวงการคลัง เร่งนำเสนอต่อที่ประชุมครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้า โดยคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันและในอนาคต ส่วนโครงการคนละครึ่ง จากการติดตามผลยังเป็นส่วนหนึ่งช่วยเหลือประชาชน และทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าไปได้ด้วยดี จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ 1 ล้านสิทธิ์ปลายเดือนมกราคมนี้ ให้คลังธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยเหลือหนี้ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ในเรื่องการดำเนินการช่วยเหลือผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป ปัจจุบันสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เพื่อเสริมสภาพคล่องของธนาคารของรัฐ ยังมีวงเงินเหลือ 200,000 กว่าล้าน และให้กระทรวงการคลังประสานธนาคารแห่งประเทศไทย วงเล็บธปท.ช่วยเหลือหนี้สินและส่งเสริมสภาพคล่องของผู้ประกอบการและประชาชนโดยเร็ว เช่นสินเชื่อธนาคารออมสิน 10,000 ถึง 15,000 บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ย 0.1 ถึง 0.35 ต่อเดือน ทั้งนี้จะมีการหารือธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารรัฐ และธนาคารพาณิชย์ด้วยว่าการจะทำอย่างไรต่อไป ยันวัคซีนฉีดครบทุกคน 5. มาตรการสาธารณสุขได้มีการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด -19 เพิ่มขึ้นจัดหาหน้ากากให้เพียงพอ อุปกรณ์ทำหน้ากากผ้าเหล่านี้จะได้ครอบคลุมพื้นที่กลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อจำนวนมาก และในกลุ่มผู้มีกำลังซื้อน้อย ขอขอบคุณหลายคนเชื่อมั่น เชื่อฟังในมาตรการของรัฐบาล ให้การร่วมมือหลายคนได้หยุดอยู่บ้าน แต่ที่มีปัญหาคือการดำรงชีวิต รัฐบาลก็มีมาตรการช่วยเหลืออาจไม่มากนัก แต่บรรเทาไปได้ระดับหนึ่ง จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น พลเอกประยุทธ์กล่าว พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ส่วนเรื่องการจัดหาวัคซีน และการกระจายวัคซีนยืนยันว่าประชาชนทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนทุกคน ได้จัดหาจัดซื้อตามลำดับแล้ว และเรากำลังจัดทำรายละเอียดเมื่อได้วัคซีนมาแล้ว กระจายวัคซีน ขนวัคซีนไปยังพื้นที่ต่างจังหวัด หรือพื้นที่ที่ให้บริการฉีดวัคซีนอย่างไร โดยเร่งรัดให้กระทรวงสาธารณสุขทำแผนให้ชัดเจน และจะต้องทั่วถึงเพียงพอ แต่เนื่องจากวัคซีนทยอยมา จึงต้องฉีดวัคซีนตามลำดับความเร่งด่วน โดยเฉพาะคนที่อยู่หน้างานดูแลประชาชนเพราะอันตราย ในส่วนของประชาชน จะต้องพิจารณารายละเอียดอีกครั้ง และเปิดโอกาสให้เอกชนนำเข้าวัคซีนได้เมื่อมีการรับรองมาตรการองค์การอาหารและยาของไทยแล้ว ปรับปรุงเงื่อนไขการจ้าง งานเด็กจบใหม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ในส่วนการช่วยเหลือประชาชนผู้ใช้แรงงานในระบบประกันสังคมนั้น เช่นลดหย่อนเงินสมทบนายจ้าง เยียวยากรณีว่างงาน ให้ผู้ประกันตนสามารถเข้ารับการตรวจรักษา โดยไม่ต้องสำรองเงินไปก่อน ในส่วนมาตรการส่งเสริมการจ้างงาน รักษาการจ้างงาน ได้มอบหมายกระทรวงแรงงาน ชี้แจง ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ ตามที่รัฐบาลได้เร่งรัดลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ โดยภาครัฐและเอกชนจะต้องเร่งปรับปรุงเงื่อนไขต่างๆ รวมถึงพิจารณาดูแลแรงงานที่อยู่นอกระบบประกันสังคมด้วย เร่งรัดสอบบรรจุข้าราชการ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ในส่วนการสอบข้าราชการประจำปี ได้เร่งรัดให้กพ.กพร.จัดการสอบข้าราชการให้เร็วขึ้น ทดแทนข้าราชการที่เกษียณอายุไป จะมีการสอบทั่วไปจำนวนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งเป็นสัดส่วนที่สอบเฉพาะ คุณสมบัติตามวิชาชีพที่ดำเนินการให้สอดคล้องกับการบริหารแนวใหม่ของรัฐบาลในอนาคต ขอฝากให้ทุกคนรอฟังประกาศจากกพ.กพร.ขอให้ดูหนังสือกันไปก่อน คนรุ่นใหม่ที่อยากเป็นข้าราชการก็ยังมีอีก ขยายเวลาลดภาษีที่ดิน พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า รัฐบาลได้อนุมัติให้ขยายเวลาลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจากปีที่ผ่านมา โดยลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 90% ยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์เหลือ 0.01% มอบหมายกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทย ได้เสนอกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผม สวัสดีครับ